เกมจากทรูสเตเดียมเกมเริ่มครับเป็นฝั่งของทรูแบงค็อกเป็นฝ่ายลุกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา เป็นหมูเซนซัดลูกนี้มาบอลติดแล้วซ้ายของพีรพัฒน์ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห ช่วงทดเวลาครับทรูแบงค็อกออกนำ หนึ่งศูนย์ นะครับจากพีรพัฒน์โนชชัยยา ได้เปิดใส่ทีนึงครับจีรพันธ์ จีรพันธ์พลิกมาแล้วเปิดได้โคกคนเดียวติดเซฟตัวซับเรียบร้อยครับโอ้โหวานเดอร์ลุยส์ ตีเสมอกับพีทีประจวบได้สำเร็จนะครับกดทำประตูทีมเก่าทำงานครับ วีระเทพ ให้บาเซลเจราดี้ทางซ้ายซิปโควิชไปแล้วเลือกซ้ายพีรพัฒน์เงยหน้ามองแล้วเปิดโด่งมาโคกคนเดียว สองหนึ่ง ครับโอ้โห แล้วเป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ นำอีกรอบครับทรูแบงค็อก สองหนึ่ง ธนาเศรษฐ์เปิดโค้งมาครับปฏิวัติชกออกมาได้เก็บตกวานเดอร์ยิงโอ้ยังมีบนเส้นนะครับ โอ้โหวานเดอร์ยิงเอาทางนะครับถ้าไม่มีเท้าของเอเวอร์ตัน สองสอง ไปแล้วและจบตรงนี้เลยครับทรูแบงค็อกชนะพีทีประจวบ สองหนึ่ง